สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ เอ่อ มือถือ Samsung Galaxy Note แปด นะครับ มัน อยู่เฉยๆนะครับ มันก็ชาร์จไม่เข้านะครับ อ่า หลังจากที่ผม เห็นของเพื่อนนะครับ ที่ใช้ Note แปด เหมือนกันไปซ่อมที่ร้านมาก็ค่อนข้างแพงนะครับ แล้วของตัวเองก็ดันมาพังเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับ ก็เลยลองไปหาข้อมูลนะครับ ราคาอะไรจริงๆมันราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ไปเจอในเว็บหนึ่งนะครับ ของเสือป่านะครับ พาซ่าขายอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นตัวประมาณนี้ครับ ก็จะมาลองเปลี่ยนกันเองนะครับ เพราะว่าในร้านค่อนข้างแพงมากเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องเอา ฝาเคสออกให้ได้ก่อนนะครับ ฝาหลังตรงนี้ ก็เอาปากกาออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ การ์ดนะครับ ในการค่อยๆรูดนะครับ ค่อยๆรูดมุม พวกนี้ตรงนี้นะครับ ให้มันเปิดออกนะครับ ใช้นิ้วนะครับ แหย่เข้าไปตรงตรงช่องปากกานะครับนะครับ แล้วก็ งัดขึ้นมาครับ มันก็จะออกมาแบบนี้ เราก็ค่อยๆรูดออกนะครับ ใช้การ์ด การ์ดอะไรก็ได้นะครับ อันนี้เป็นขับเซเว่นนะครับ ค่อยๆรูดนะครับ ตามร่องของมันนะครับ ประมาณนี้ครับ ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะว่า body มันค่อนข้าง เปราะนิดนึงนะครับ ถ้ามันแบบเครื่องใช้มันมานานแล้วเงี้ยมันก็จะ แตกง่ายนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง ค่อยๆแกะออกมาครับ นี่ครับ อ๋อผมลืมบอกไปเลย ต้องเอาซิมการ์ดกับ memory ออกก่อนนะครับ ที่ผมลืมเลย ปิดเครื่องก่อน เพราะตอนนี้แบตมันหมดแล้วของผม ชาร์จก็ไม่เข้า นะครับ อย่าลืมนะครับ เอาซิมการ์ดแล้วก็ memory ออกนะครับ นี่ครับ ค่อยๆเลาะครับ ครับ ดูเหมือนง่ายนะครับแต่ถ้าเครื่องไหนไม่เคยแกะมันก็จะ แกะยากนิดนึงนะครับ ค่อยๆ ค่อยๆรูด อ่า ออกมาแล้วครับ อ่า บางคนนะครับ อยากจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ โดยใช้ไขควงนะ ผมแนะนำ เดี๋ยวหาไขควงก่อน นี่ครับ ตัวเล็กๆนะครับ ไขควงตัวเล็กๆนะครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่งตัวนะครับ น็อต ที่ยึดแบตเตอรี่นะครับ นะครับ แกะออกให้หมด แล้วก็ค่อยๆงัดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสายไฟของแบตเตอรี่เข้ากับเครื่องนะครับ ค่อยๆแกะด้านข้างตรงนี้ขึ้นมานะครับ นะครับ ผมทำให้ดู ใช้ไขควงปากแบนนะครับ ตัวเล็กนะครับ ค่อยๆงัดตรงนี้ ค่อยๆเขี่ยมันขึ้นมาครับ หรือไม่ก็สอดเข้าไปตรงใต้นี้ก็ได้ครับ นะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเลย ไปถูกบอร์ดอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ ลายวงจรขาดได้นะครับ ก็จะเกิดความเสียหายหนักเข้าไปอีกครับนี่ครับ อ่า ถ้าใครอยากจะเป็นแบตก่อนนะครับ อันนี้ผมจะมาเปลี่ยนตูดชาร์จนะคลิปนี้ แต่พอดีแบตมันก็ผมพลอยได้นะครับ ก็ ตัวหนึ่งก็สี่ห้าร้อยบาทนะครับ ซื้อเองนะ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนร้านเท่าไหร่ นี่นะครับ ตัวนี้ ที่มันชาร์จไม่เข้านะครับ ปกติเขาก็จะไม่ค่อยซ่อมกันเลย เขาก็จะเปลี่ยนแบบนี้เลยนะครับ เป็นแพรแพรตูดชาร์จนะครับ ของ Galaxy Note แปด นะครับ อ่า พวก iPhone ก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นแพรเหมือนกัน ไม่ได้ยึดติดกับตัวเมนบอร์ดนะครับ เวลาเปลี่ยนก็ ค่อนข้าง ง่ายอยู่เหมือนกันนะครับ อ่า ก็ ขันน็อตออกมานะครับ น็อตตัวนี้นะครับหนึ่งตัว แล้วก็ ตัวนี้สองตัวนะครับ แล้วก็คลายตัวนี้ออกมานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไปงัดกันอยู่นะครับ นี่ครับ คลายตัวนี้มานิดนึง แล้วก็น็อตตัวนี้ออกมา น็อตฝาตรงนี้มันจะติดกาวนะครับ ก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับ ค่อยๆเขี่ย อ่ะผมแกะออกมาก่อน เก็บน็อตไว้ดีๆนะครับ อย่าให้หายนะครับ แล้วค่อยๆ แกะออกมานะครับ ทั้งหมดสามตัวที่ต้องแกะออกมานะครับ อ่า ก่อนที่มันจะหลุดออกแล้วก็มางัดแพรสองตัวนี้ออกก่อนนะครับ เนี่ยครับ สายแพรนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ งัดออกก่อนนะครับ เอาเหล็ก เอ่อ ไขควง อ่า ปากแบนนะครับ ค่อยงัด ค่อยๆงัดนะครับ ใช้ความระมัดระวังนิดนึง อ่ะ แพรก็จะหลุดออกมาแล้ว อ่า หลังจากขันน็อตออกหมดแล้วนะครับ เราก็ค่อยเอาไขควงปากแบนนะครับ แหย่เข้าไปตรงนี้นะครับ ครับ ตรงที่มันเอาไว้งัดเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ ค่อยๆงัดนะครับ มันจะติดกาวครับ ตรงนี้ อ่า มันก็จะกระเพื่อมออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้จะแกะยากนะครับ บางคนก็จะแกะแบตออกไปก่อนเลยนะครับ แต่นี่เราไม่ต้องแกะก็ได้นะครับ มันก็จะสามารถหลุดได้นะ ค่อยๆครับ ค่อยๆขยับ นะครับ พอมัน พอมันกระเดื่องออกมาอย่างนี้นะครับ ค่อยๆ ค่อยๆดึงนะครับ อ่าแกะออกยากนิดนึง นะถ้าแกะแบตออกมันก็จะออกง่ายครับ แต่ผมค่อยๆใช้นิ้วเข้าไปกดไปอย่างนี้นะครับแล้วก็เอานิ้ว ดันเข้าดันออกมา อืม อ่ะเดี๋ยว นี่มันมีล็อกอยู่ตรงนี้พอดี อ่ะออกแล้วครับ แล้วก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับเหมือนเดิมครับค่อยๆงัดเลาะๆออกมาครับ เป็นสายแพรอ่าออกมาแล้วแล้วก็ค่อยๆเอา แผ่นตัวนี้ออกมานะครับเนี่ยครับมันก็กระดกขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็ดึงออกมาเลย อ่านี่ครับอย่าลืมไขน็อตตรงนี้คลายออกนิดๆนะครับ เพราะว่ามันแค่ค้ำกันไว้อยู่นะครับตัวนี้ครับเห็นไหมครับ แค่นี้ครับแล้วก็ทำการเปลี่ยน อะไหล่ที่เราซื้อมา หนึ่งร้อยห้าสิบไม่รู้มันจะใช้ได้หรือเปล่านะ แต่ก็คงจะใช้ได้นะครับภาวนามันใช้ได้ครับ ถ้าเกิดมันไม่ไปช็อตที่อื่นนะครับ ก็ ยัดเข้าไปเหมือนเดิมครับใส่มายังไงก็เอาเข้าไปอย่างนั้นนะครับ ค่อยๆเขี่ยเข้าไป ครับ โอ้อันนี้ใส่ยาก นิดนึง อ่า มันก็จะมีล็อกของมันพอดีนะครับเนี่ยครับ ปุ่มตรงนี้ครับจะเป็นล็อกของมันพอดีเลย เข้าแล้วครับ ทำการขันน็อตนะครับ ขันน็อตสีดำใส่สีดำก่อนนะครับ นี่ ใช้ความระมัดระวังกันนิดนึงนะครับอย่าให้มัน อย่าให้ไขควงมันเลยไปถูกลายวงจรนะครับ มันอาจทำให้เส้น ลายวงจรขาดนะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ก็ ทำเป็นเดิม เอาแค่พอตึงมือนะครับจะไปหมุนแน่นนะครับเพราะว่ามันเป็น body มันเป็นพลาสติกนะครับอาจจะแตกก็ได้นะครับ ถ้าเราหมุนแน่นเกินไป ตัวนี้แบตผมหมดเกลี้ยงเลยนะครับหมดมาสองวันแล้ว รออะไรนะครับ พอให้มันตึงมือนะครับไม่ต้องไม่ต้องถึงกับแน่นมากนะครับ แล้วก็กดสายแพรนะครับให้มันเข้าไปในล็อกของมันนะครับ ค่อยๆเลยค่อยๆกดนะครับมันจะ ลงล็อกของมันพอดีนะครับเนี่ยครับมือค่อยกด เหมือนไม่ค่อยเข้าเลย นี่มันยังใหม่อยู่ ครับค่อยๆอ่ากดสายไปเข้าไป อืม กดให้มันเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาล็อกของมันนะมาล็อกไว้นะครับ ใส่เข้าไปตามเดิมนะครับใส่ข้างในก่อนนะครับ แล้วก็มาใส่ น็อตอีกทีหนึ่ง อ่า ให้มันพอตึงมือครับ อ่าแล้วก็กด อ่าสายแบตเข้าไปนะครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนแบตเองก็ลองลองทำดูได้นะครับเปลี่ยนได้ แกะน็อตแค่ไม่กี่ตัวนะครับ ผมจะลองชาร์จดูก่อน ใช้ได้หรือเปล่า โอ้ย ขอให้ใช้ได้ทีเถอะ อ่า ใช้ได้ครับ โอเค ผ่านนะครับผ่าน สุดยอดสุดยอดตัวนี้เสียจริงๆด้วยนะครับ ไม่น่าเลย อ่ายังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับฝากกดแชร์กดติดตามกันด้วยนะฮะ ถ้ามีอะไรที่เป็นความรู้ผมก็ จะมาแนะนำอีกนะครับ ขอบคุณครับผม